ครับผมก็นะครับสวัสดีครับวันที่หกไอ้วันที่ ยี่สิบเก้า ครับเดือน สาม ครับก็มาวิเคราะห์ทองคำครับ ทองคำครับยังอยู่ในโซนของขาขึ้นนะครับนะฮะและผมตี channel line เห็นไหมฮะ channel line คือยังไงครับนี่ฮะคือ low นะครับนี่ฮะเห็นไหมครับ low ถึง low ตรงนี้นะครับแล้วก็มา mark swing high ตรงนี้นะอ่ะดูนะครับนี่ครับผมตี low ถึง low ตรงนี้นะครับแล้วก็ mark swing high นะครับเขานะครับใน เอช วัน นะครับ อาจจะมีสิทธิ์นะครับ sideway นะครับ sideway ขึ้นต่อเลยก็ได้นะครับ sideway ขึ้นต่อเลยก็ได้นะฮะไอ้เดี๋ยวนะอ่ะ sideway ขึ้นต่อ sideway up ขึ้นต่อเลยก็ได้นะครับ จะเป็นแบบนี้นะฮะค่อยๆไหลขึ้นไปนะครับไหลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับไหลขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะนี่ฮะค่อยไหลขึ้นไปเรื่อยถ้าเขาไม่ย่อนะครับ ถ้าเขาไม่ย่อนะฮะเขาจะไหลขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็ไปถึง trend line ด้านบนนะครับ trend line ด้านบนนะฮะนี่แถวบนนี้นะครับ แถวบนนี้แล้วก็ย่อนะครับ แล้วก็จะค่อยๆย่อลงนะครับ ค่อยๆย่อลงมาแถว trend line แล้วก็ดีดขึ้นต่อนะครับดีดขึ้นต่ออ่ะนี่คือภาพในจินตนาการนะครับ เขาจะ up sideway up ขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะครับนะครับนี่ฮะก็ตอนนี้ครับเขามีพื้นที่ในที่จะเขาเขาจะวิ่งนะฮะเขามีพื้นที่ที่เขาจะวิ่งได้ก็นี่เลยนะครับเนี่ยแถวถึงข้างบนตรงนี้ครับประมาณกี่ point นะเดี๋ยวผมวัดให้ดูนะฮะจากราคานี้นะครับ วิ่งไปได้อีก ห้าพันนะห้าพัน จุดได้เลยนะครับ ซึ่งข้างบนนี้นะครับ แล้วก็เป็นขาขึ้นด้วยอ่ะแล้วเราจะเล่นตรงไหนครับอ่ะทุกคนดูนะฮะผมจะให้ mark โซนตรงนี้นะครับ เป็นจุดรับนะครับ จุดอ่า high หรือจุดแนวแนวรับละกันนะครับ ผมให้ว่าแนวรับละกันนะครับ ที่ตรงนี้ฮะจุดสีน้ำเงินแล้วกันนะครับ ที่ตรงนี้เลยนะฮะอ่ะนี่ฮะนี่ครับที่ mark สีน้ำเงินไว้ให้นะครับ ตรงนี้ครับที่ สามพันสามสิบ นะครับอ่าถึง สามพันสามสิบห้า นะครับ เรามาค่อยมารอจังหวะ buy นะถ้าเขาย่อนะครับ ถ้าเขาไม่ย่อเขาก็จะ sideway up ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนี่ฮะผมให้ตรงนี้นะครับทุกคนนะฮะ <coughs> อ่ะผมให้ตรงนี้นะฮะเนี่ยเราจังหวะ buy ตรงนี้นะฮะนี่ครับ ก็จะเป็นจุดแค่นี้ฮะเป็นจุดที่มารับนะครับ แนวรับแรกนะครับ แล้วนะครับถ้าหลุดตรงนี้ครับไม่ค่อยสวยนะครับนี่ฮะถ้าหลุดตรงนี้ลงไปไม่ค่อยสวยนะครับเนี่ยถือว่าถ้าเขาเบรกนี้ครับเขาเบรกหลุด สามพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ลงไปนะครับ ไม่ค่อยสวยนะครับปิดต่ำกว่าด้วยนะครับ เขาจะเปลี่ยนจากขาขึ้นเป็นขาลงนะครับ เป็นกับเทรนนะครับ เป็นกับเทรนนะครับ ถ้ายัง สามพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ครับ ยังรับอยู่นะว่าเหลือย่อลงมาแล้วไม่หลุด สามสิบ สามพันสามสิบ เป็นขาขึ้นนะครับ ที่แข็งแกร่งนะครับเนี่ยทิ่มลงมานะครับ แล้วก็จะ sideway up ขึ้นต่อนะครับ จะ up แบบไหนก็จะ up แรงหรือไม่แรงก็ขึ้นต่อแน่นอนนะครับนี่ฮะเขาก็จะขึ้นต่อแน่นอนนะครับ ไปอย่างนี้นะฮะ ซึ่งที่ผมจะให้เลยก็เป็น up trend นะครับ ซึ่งรอฝั่งขาขึ้นนะครับ ฝั่งขาขึ้นนะครับอ่ะแล้ว buy จุดหนึ่งครับที่ stop loss สั้นๆ ใกล้ๆนะถ้าหลุดสาม สามศูนย์หนึ่งหนึ่งก็ bye bye นะครับ bye bye นะฮะก็จะเป็นการ pull back down ลงต่อนะครับสำหรับเฮ้ยสำหรับใครที่จะเล่น sell ก็รอจังหวะนะฮะแต่ว่าตอนนี้ครับเป็นในฝั่งขาขึ้นนะครับ ฝั่งขา sell ยังไม่มีนะครับยังไม่มานะฮะนี่ฮะนี่ครับที่ผมจะให้นะครับสามหนึ่งหนึ่งครับแล้วอย่าให้หลุด สามศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะครับอย่าให้หลุดโซนนี้แล้วกันนะครับ ผม mark ไว้ให้เลยนะครับ อย่าให้หลุดโซนตรงนี้นะครับเนี่ยฮะถ้าหลุดโซนตรงนี้นะครับ เรียบร้อยนะฮะนี่ฮะโซนตรงนี้ครับเนี่ยสามศูนย์สามพันอ่ะจุดตรงนี้เลยนะครับ อย่าให้หลุดแถวโซนนี้ฮะเท่าไหร่ครับสามพันนะครับ ถ้าสามพันหลุดนะฮะไม่ค่อยสวยแล้วนะครับ ขาขึ้นจะเป็นการขึ้นแบบอ่อนแอนะครับ แต่ถ้าไม่หลุด สามศูนย์สามศูนย์ นะครับ ขาขึ้นแข็งแกร่งนะครับ แล้วสามารถทำ new high วิ่งไปต่อที่ สามพันหนึ่งร้อย ได้เลยนะครับอ่ะสามพันหนึ่งร้อย ได้เลยนะฮะอาจจะทะลุด้วยก็ได้นะครับ สามพันหนึ่งร้อย นะครับ ก็เป็นแค่แนวต้านเท่านั้นนะฮะอาจจะทะลุไปด้วยด้วยก็ได้นะครับอ่ะผมให้อย่างนี้นะฮะทุกคนครับอ่านี่ฮะตาม trend line uptrend ครับรอ buy ครับสามศูนย์สามศูนย์ครับ ถ้าไม่หลุดขาขึ้นแข็งแกร่งไปต่อครับ แล้วถ้าหลุด สามศูนย์ สามพัน นะครับ เรียบร้อยนะครับ เป็นจะเปลี่ยนจากขาขึ้นเป็นขาลงเลยนะครับ สามพัน นะครับ และถ้าหลุด สามพันสามร้อยสามสิบ นะครับ ขึ้นต่อแบบสวยๆนะครับ ไป new high แน่นอนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ